สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาชีวิตรอดต่อในโลก 7 Days to Die นะมาหลังจากที่คราวที่แล้วเราตายไปของ drop เดี๋ยวเริ่มด้วยการที่ไปเก็บของก่อนเลยบิ๊กตายแล้วเหรอ
โอ้ตายอีกแล้วอ่ะ
โอ้กระจอกจัด
Zombie ตอนกลางคืนตีแรงมาก
เอ้ยกระเป๋าอยู่นี่โอเค บิ๊กจะรวมพลกับพี่ก่อนหรือว่าจะยังไง
พี่จะไปรวมกับพี่บุ๊กก่อนครับ
ไอตัวนี้มันตายแล้วนี่หว่า Zombie ตัวนี้ เฮ้ยพี่เห็นมันหัวกะโหลกอะไรอ่ะเฮ้ย
มันคือเสามีหัวกะโหลกปะ
ใช่มันคืออะไรอ่ะ มอสเหรอ
เหมือนจุดคนตายมั้ง
อ๋อ เฮ้ยถ้าจุดคนตายนี้มันนั่นเหรอมันมีของข้างล่างนี่เหรอ
ใช่เหมือนแบบบอกว่ามีของ drop ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
มีของ drop ไม่ใช่มีของ drop หรือเป็นนั่นเป็น loot เป็น loot เขาเรียกนะเป็น loot แบบ loot คนตายอะ dead drop ไปปะไม่รู้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดู เราไม่มีที่ขุด พี่ไม่เข้าเมืองตอนนี้ด้วย Zombie เยอะ อยู่รอบๆแล้วกันรอใกล้เช้าสักประมาณตี 4เดี๋ยววิ่งเข้า ยังไง trader ก็ไม่เปิดแล้วปะ ครับธนูเพิ่มก่อนตอนนี้
Trader เปิด 24 ชั่วโมงบิ๊กเอา
Stone Arrow
mod นี้มาด้วย
เอ้ยโอเค ได้ดีเลยดีเลยดีเลย เอามาก็ดี มันเดี๋ยวหาเวลาเข้าไปเลย ได้ไปแล้วพี่ขัดไปแค่2แท่งก็จะได้ baton เป็นอาวุธที่ดีกว่า ของสายพี่เล่นสายสมองนะคนนี้เล่นสายสมองอันนี้ สายความรู้ รอ EXP ขึ้น พี่เข้าเมืองเลยนะ
โอเคครับ
มันจะได้รวมพลกับพี่ไหมเนี่ยบิ๊ก ที่เล่นมารอบเนี้ย
ได้บิ๊กกำลังวิ่งไปอยู่
เดี๋ยวก็ตายกำลังวิ่งไปเดี๋ยวก็ตายเรื่อยๆ เวลไม่มี ตัว Zombie กินเล่น ขึ้นบนก่อน มี Zombie ปะ
เฮ้ยได้น้ำผึ้งด้วย
อันนี้คือแทงน้ำแน่เลย อือฮึ เราดูอะไรจากที่นี่ได้บ้าง trader อยู่ตรงนู้น ลงดีกว่าไม่มีอะไรเลย แม่งเสี่ยงตายตลอดเลยลงจากที่สูงแม่งเหมือนจะพุ่งออกปะ
ใช่มันจะเดินเร็วขึ้น
แบบหันหน้าแล้วไปพุ่ง ตัวดีดปิ้วเลย เนี่ยเปิดตลอด24ชั่วโมง โคตรดี แต่เก็บของข้างในไม่ได้เหมือนเดิมนะไอ้พวกของในห้องไอ้ตรงพื้นอะ หนังสือฟ้องเรียนละ พี่ loot ของ trader ก่อนละกันเฮ้ยถัง loot ได้
รูทเลยรูทเลย
เอ้ยดีมากเลยถังน้ำ loot ได้เนี่ยไอ้ถังที่มันควรจะ loot ได้ loot ได้แล้ววิกพวกบาเรลอะ เออที่ลง mod มาโคตรดีเลย
กล่องกระดาษก็รูทได้นะ
เฮ้ย แม่ง loot ยับเลยตอนนั้นโคตรชอบ mod อย่างเงี้ย mod ที่แบบสมจริงอะ แม่งลง mod ยับ <laughs> ลงโคตรดี ต่อไปต้องการท่อพี่ต้องการท่อเยอะๆอุ้ยโคซีเมนต์โคตรเยอะ โอเคน้ำแร่ เราไม่ต้องห่วงเรามีน้ำแร่กินเพียบเลยพี่จะเอาน้ำแร่ เอาอื่นก่อนเอากาแฟก่อนก็ได้มาไปตรงนี้ แท็กเตอร์ เฮ้ยหนังสือรถ magazine รถ โถส้วม loot ไม่ได้ดีละ ถ้า loot ได้เจอคลี่ โอ้นี่กองกระดูกเต็มหมดเลย เฮ้ยถังน้ำนี่โคตรดีอ่ะเจอน้ำเจออะไรพวกเนี้ย แสดงว่ารอบนี้ water ไอ้นั่น
อยู่ห่างจากพี่บุ๊ก1 กิโล
ไอ้ water fill นี่ไม่ต้องก็ได้ป่ะรอบเนี้ย ฟิลเตอร์อ่ะเออว่ะเรามีน้ำเยอะนะ
What's your congratulations?
มา พี่สำเร็จละรับ
Here's your reward.
quest ละ
Sucker.
Hello can I help you แล้วก็มีไอ้นี่เฮ้ยมันมีคำตอบให้ถามด้วยอ่ะมี ICU battery มี special job ไหม โอเคขุด supply เฮ้ยมันเป็นรูปแบบใหม่ว่ะโคตรเจ๋ง
Listen up, jackass. Don't just stand there with your thumb up your ass unless you're paying.
ใช่ครับถ้าเกิดเป็น quest ธรรมดามันจะบอกสถานที่ด้วย
You're leaving.
โชว์ภาพให้เห็นเลย
โอเค ซื้อขายของได้ อ่ะฮะ บิ๊กจะเล่นสายอะไรนะธนูใช่ปะธนูมันเล่นหน้าไม้ได้ปะ
บิ๊กเล่น spear ครับ
spear เหรอเล่นแล้วอาวุธอ่ะ
ไรเฟิล
Just get the fuck out of here.
ไรเฟิลเลยเห รอไม่มีไม่เล่นธนูเหรอพี่มีเนี่ยนะ steel bow แอร์โบเป็นระเบิดเอ็ก steel bow โบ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 
น่าจะเล่นเป็นเดดอายนะ
ฮะ เดดไอมันเล่นธนูป่ะเล่นอะไร
เอ๊ะเดดอายธนู
มั่วอีกอะ
ธนูไม่ใช่ไรเฟิลเหรอ
เดดไอมันเป็นไอ้นี่ ไซออฟบาร์แอนด์มอร์ดา อ๋อโอเค rifle with rifle สายที่พี่เล่นอะสาย perception อะมันมี rifle ระเบิดหอก โอเค rifle ระเบิดหอก ส่วนไอ้นี่มันเป็นสายอะไรวะสายธนูสายธนูเป็น agility
อ๋อโอเค
งั้นพี่ ขายธนูทิ้งก่อนแล้ว
What's it gonna be, huh?
กัน ขายธนูระเบิดมันเป็น crossbow พี่ไม่ได้ขาย crossbow ไว้อะแล้วก็ไม่น่าจะเล่นด้วยขายไปกัน อ๋อมันขายทีละห้าเอาขายหมดไม่ได้ โอ้โหแล้วมันเป็นเศษตังค์ โอเคขาย อะไรได้บ้างวะ ลุงมันรับซื้ออะไรมาวะ พี่ได้ล้อรถมาสองล้ออะ ดีป่ะเนี่ย
ล้อรถ
อือฮึ
ครับจักรยานได้นะ
เออว่ะลืมไปเลย
Cha-ching! Thanks, buddy.
เอองั้นก่อนพี่ craft bedroll แล้วก็ craft กล่องแล้วก็เดี๋ยว craft แคมป์ไฟด้วยลืมไปเลย เรา craft ที่อยู่ก่อนเนาะ loot เอ้ย shelf ในนี้ loot ได้หมดเลยว่ะ เอ้ย shelf ไอเนี้ย trader loot ได้ กูโดแล้วกันนะ ไอ้ลุงโดนกูเกรียน <laughs> กูใส่ mod มาเกรียนเน็ก ไม่เกี่ยวกู loot เกรียนเลยอะ
รูทให้หมดทุกอย่างเลยตอนนี้ ต้องการของเยอะ
เปิดก่อนได้เปรียบ หนังสือเต็มหมดเลย loot loot แล้วของมันแชงด้วยโคตรดีอะ ครับ เรียน
ๆโอ้
เรียน
ชัดกัน
เรียนให้หมด
เรียนเยอะๆเลย
ลุงโดนกู loot
พี่ห่างกับพี่บุ๊ค600เมตร
เฮ้ยพี่ได้ไอ้นี่มา แกนป้าซอสใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิได้นี่มา แกนป้าโมชาย เป็นมูลชายอะบวก melee damage 400%เลย ต้าน resist ต้าน stun เดต้าน stun 100%โคตรโหด ราคาแพงนะ1,500เลยมั้งบิ๊ก
เอาไว้แท้งเหรอต้านสตัน
ใช่ก็เอาไว้ตีปกติแหละก็ต้าน stun อะป้องกันการโดนตีหัวแตก Quest พี่ขุด อ่ะอ๋อไม่ใช่ Gather Small Stone ไม่ใช่ดิ ต้องรับ quest ดิ เบลอ supply โอเค ต้องขุด supply ครับ quest พี่ขุดหลังตรงนู้นเลย หลังบ้านนอกเมืองปะ อ๋อใกล้ๆกับจุดที่พี่เกิดเลยไอ้บ้านที่พี่ยึดไปข้างบนนี่มันอ๋อมันจุดเกิดกูเลยนี่หว่าเอ็ก มันให้รู้จุดเกิดอ่ะโอเครู้จุดเกิด
เอาจุดเกิดเลยเหรอ
ใกล้ๆกับจุดเกิดเลยอ่ะ โอเค รู้ทางละทางนั้นงั้นเดี๋ยวพี่นี้ก่อนบิ๊กพี่ว่าเรารู้ พี่น่าจะนั่งก่อนสร้างบ้านก่อนไหม สร้างบ้านไว้เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำ quest ไม่งั้นเดินไม่ได้ตอนเนี้ยของหนักต้อง17อ่ะ เดินแทบไม่ได้แล้วเนี่ย loot เต็มตัว บ้าน loot หาที่สร้างบ้านดีกว่าบิ๊ก
ได้ครับบิ๊กอยู่ใกล้พี่บุ๊กละ500เมตร
ละละ ละละละเป็นไรวะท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 ะ กะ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 ตะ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 ตัวสั่น บ้านเราเอาแบบไหนดีครับรอบนี้ หรือจะทำเป็นนั่นก่อนอันนี้ไม่ใช่บ้านจริงๆมันเป็นที่แบบไว้รับของ trader ป่ะอันนี้ก็เป็นที่รับของได้นะ
ใช่
ได้ ได้ ที่นี่ดีไหมวะ มันคือ Busted Industrial Tank เป็นแท้งโรงงานที่ระเบิดแล้ว ซึ่งสภาพมันดูไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่นะ โอ้ Zombie เกิด
โอเคบิ๊กรับ quest trader ตรงนี้เลย
ยิงเข้าปะเนี่ย มันไม่ล้มให้เลยเว้ย มันใส่หมวกกันน่ะ อันนี้ตัวหนึ่ง ไม่ตายให้หรอก แม่งถึกจัดอะ ตายแล้วตัวหนึ่ง ยิงพลาด เข้าแขน ยิงโดนแต่เหมือนไม่เต็มหัว อาจจะไม่คลิหัว บิ๊กฆ่าบ้านนี้ไม่ใช่พี่
อันนี้บิ๊กค่าครับ ลูกธนูบิ๊กหายไปเลยอะ
เป็นแล้วแม่งดีเลยคิดอะไรลูก ธนูบิ๊กหายไปเลย บิ๊ก คิดอะไรนานจังครับ
บิ๊ก
บิ๊ก ตื้อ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 สมองทำงานตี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 
บิ๊ก เอ อ
อันโหลดสมอง
โอ้หนังสือในรถเต็มเลย
พี่ว่าข้างบนเป็นนี่ก็ได้ทางนั้นเอาข้างบนเป็นที่วางของ
เจอ Hunting Knife ด้วย
อ่ะฮะเอ้ยไม่ดีอ่ะพี่ว่าไม่ดี มันนั่นอ่ะมันขึ้นออกเข้าขึ้นลงทางเดียวแล้วเดี๋ยว Zombie มันกระจุกแล้วเราจะตายเอาได้ใช่ปะ ถ้าขึ้นลงทางเดียว พี่ว่าไปที่อื่นดีกว่าไม่ปลอดภัยที่นี่ stamina จะหมดอันนี้เป็นกากน้ำมันปะ ไอ้ตรงเนี้ยพื้นที่ blasted เนี่ยมันเป็นกากน้ำมันใช่ปะ
พื้นที่ไหม้เหรอ
มันเป็นระเบิดอะ Zombie มันนั่นอะไอ้เขาเรียกไอ้นั่นอะมันคือแท่งน้ำมันแท่งน้ำมันระเบิดไอ้ blast พื้นที่ blast
อ๋อ
มีทอสอะ ตบไปแล้วมันจะระเบิดไปเนี่ยไม่กล้าตบ
โอ้โหของใน trader มันมีให้รู้เต็มไปหมดเลยอะ
อะไร ใช่ trader คนละที่กับพี่ปะ
ที่เดียวกันครับ
พี่รู้ไปแล้วนะ
บิ๊กมาถึงตรงนี้ละ
แต่พี่รู้ไปแล้วนะเหลืออยู่ปะ
ยังเหลืออยู่บ้าง
โอเค อันนี้มันก็เป็นบ้านโง่ๆอะ เบนพี่อยู่บ้านตรงเนี้ย เห็นบ้านตรงเนี้ย
เออเหล็ก supply อ๋อเห็นพี่บุ๊กแล้ว แต่บิ๊กขุดคนละที่ ของบิ๊กไปทางขวา
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ quest อะ กูมานี่กูมาหาที่ทำบ้านก่อน
อ๋อโอเค
มาช่วยพี่หน่อยก็ดีนะพี่โดน Zombie ลุม
ได้ครับบิ๊กกำลังไป
Zombie มาเพียบช่วยพี่หน่อย
บิ๊กต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่งเลยแป๊บหนึ่ง
อันหนึ่งสักพักหนึ่งเลยพักหนึ่งนะไอ้ต้นตีนกูจะรอดไหมเนี่ย
เอาชีวิตรอดก่อน
ตายยังวะ ตายเรียบร้อยแล้วโอเค
เฮ้ยตายแล้ว Zombie ตาย
พี่รอดแล้ว ใช้เทคนิควางหนามแล้วก็นั่นแหละเอาตัวรอด ที่นี่ไม่เหมาะกับสร้างบ้านว่ะบิ๊ก โอบิ๊กไม่มาเลยมึงอยู่ trader เลยนี่หว่าไม่ขยับมาเลยนี่หว่าบิ๊ก โอเชี่ยหมา
ใช่ครับ
Zombie หมา
บิ๊กบอกบิ๊กเพิ่งมาถึง
เชี่ยแม่งมี Zombie หมาด้วย โคตรแย่ Zombie หมาเฮ้ย airdrop ไกลปะ drop ไหนอะ
drop จากตรงบิ๊ก443 เมตร โอ้ของบิ๊กมันนี้นี่นี่หว่าตัวล้นแล้วอ่ะ
เออใช่ไงพี่ก็ตัวล้นแล้วเนี่ย เข้ามาในเมืองนะบิ๊กมาหาพี่ดีกว่ามาตอนเนี้ยพี่เรามาอยู่ในเมืองก่อนมาเจอกูก่อนทั้งนั้นอ่ะ
ได้ครับ บิ๊กเดินช้านะรอแป๊บหนึ่ง
นี่ กูซ่อนตัวในท่อก่อนแล้วกันทั้งนั้นพี่ว่าพี่สร้างกล่องแล้วพี่จะซ่อนของไว้ในท่อนี้ ซ่อนของไว้ในท่อนี้เลย Zombie ขึ้นมาไม่ได้ นี่อัจฉริยะ ซ่อนไว้ในท่อ เดี๋ยวเกิดบนท่อนี้เลย
เฮ้ยเจอปืนพกอีกแล้วเดี๋ยวบิ๊กเอาไปให้พก
ของล้นเต็มตัวพี่เก็บก่อนนะ น่าจะเอาของไว้ที่นี่หมดเลยเบกเดี๋ยวเราไปทำภารกิจขุดของ เก็บหมดเลย เฮ้ยท่อทำนี้ได้ลืมไป ท่อ ทำนี้ได้วุดไป นี่ไงไปบาตอนทำได้แล้วทำเลย
เฮ้ยนั่นพี่บุ๊กเปล่า
อยู่ในท่อกูอยู่ในท่อ
อ้าวเหรอไม่ใช่นั่น
อยู่ในท่อปะล่ะ
Zombie
กูอยู่ในท่อไงถ้ามันไม่อยู่ท่อก็ไม่ใช่กู ไป baton ตีธรรมดาเบากว่าแต่ว่าตี power แรงกว่า ตีแรงกว่ากระดูก พี่ใช้ไป baton เยอะ bone club bone club มีใช้ป่ะพี่ถ้าไม่ใช้พี่จะย่อยละ
ไม่ใช่ครับ
ย่อยเลยแล้วกัน ของเต็มตัวหมดเลย พี่เก็บของไว้นี้ก่อนนะ โอเค น้อยจัดเรียงหินเอาไป หินน่าจะได้เอาใช้ ซอสพริก ไม่น่าใช้กระดูกน่าจะได้เก็บเยอะประมาณนี้อะไรที่ได้เก็บเยอะก็เอาไปไม้ด้วย ไม้ของใช้มาเดี๋ยวพี่สร้างเตียงนอนก่อน วันนี้น่าจะนอนข้างบนนี้ บนท่อเนี่ย แม่งไม่สมจริงเลย นอนในรถนี่ดีกว่า ใครมันเอาตังค์มาซุกไปตรงนี้วะ เฮ้ยสเปา
พี่เห็นแท้งน้ำมันใหญ่ละ
เจอละกูรู้ว่าใครมันซ่อนตังค์ไว้ นี่ไง ตายละ ล็อกประตู
ไอ้นั่นหมานี่หว่า ไม่เอาไม่เอา
บอกว่ามี Zombie หมาพี่พูดไปหลายรอบแล้วพี่ฟังปะเนี่ย ไปเล่นกับมันนะเว้ยเริ่มต้นเกมตายนะเราติดเชื้อนะเว้ย พี่หมามันเก่งต้นเกม ตีแล้วไม่ค่อยได้เลยด้วย พี่ไม่ตีนะ Zombie หมาฆ่ามาเลย แชงเสือ ไม่สู้นะไม่สู้ก็ได้นะหนีมาเลย
โอเคพี่เห็นกล่องในท่อละพี่เอาของไปรวมนะ
อ่ะฮะลงไม่ได้ท่อเลย พี่นอนตรงนี้แล้วกันนอนทับศพไอ้นี่เลย ไม่ได้หรอทำไมวางไม่ได้วะ ได้ละพี่ได้เบสโลนะที่เกิดพี่ละ เกิดตรงนี้แหละ ปาเดี๋ยวพี่ไปทำไอ้นี่พี่จะไปทำ quest ตัวเองขุดของ
โอเค
อ่ะฮะไปขุดของ
พี่ทำกล่องเพิ่มอีกอันหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่บ้านนะอันนี้เป็นแค่นี่ที่เวลาเรารับ quest อะ เวลาเราแบบรับส่ง
ได้ครับ
quest เรารับส่งตรงนี้ มันใกล้ quest ดิ แล้วก็วางทอเยอะๆล่อ Zombie นะระวัง
โอเคครับตอนนี้ยังไม่วาง
โอเคเดี๋ยวเราไปเลย พี่ไปขุดของกันนะไปละ
อันนี้มีพกด้วยพก
ต้องแยกไปขุดปะ อะไรนะพูดเลยวะเสียงมันหายอะ
มีปืนพกด้วยเอาป่ะ
พี่ไม่เล่นปืนพก พี่ใส่อินอะใส่สมอง
โอเค
ใช้บาตอน ของพี่ใช้บาตอนกับกระบองสายฟ้าซึ่งบองสายฟ้ายังไม่ drop เลยต้องหา drop พี่ไป quest นะ
ครับ
พี่ขุดที่ไหนพี่ขุดที่เนี่ยมันเห็นของคนอื่นปะ special
น่าจะไม่เห็นอันนี้มันของคนเอง
โอเค special ไม่เห็น ฮะของคนเองเลยวะของใครของมันปะ
ของแยกคนของใครของมัน
ของคุณเอง
ใช่ของคุณเอง
เมื่อยเลย จิบน้ำหน่อยเดินไกลจัด เดี๋ยวเหลือ stamina ไหม70 เมตรค่อยๆไปเราน่าจะกินน้ำอาหารอะไรด้วยเพื่อจะนั่นได้ ให้มันมีแรงในการขุด จำได้ว่าตอนขุดเดี๋ยวสุดท้ายเสร็จปั๊บ Zombie จะเกิดใช่ไหม
ใช่ครับหลังจะเอาของออกมา
งั้นเราก็ควรจะทำให้ตัวเองพร้อมสู้ใช่ไหม น้ำอาหารเต็มเพราะว่าเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย <laughs> มันดีไหมเนี่ย โอ้ย
จัดการ Zombie หมาแป๊บ
โอ้ เอ้ยน้ำแร่มัน cure ใน density ให้ด้วยไป20%โคตรดีอะ เอา cure ความเหนื่อยเนี่ยไม่ได้ปวดไม่ใช่นะปะไม่ใช่ไอ้นั่น density ไม่ใช่ป่วยปะเฮ้ยไม่ใช่เออไม่ใช่ป่วย density คือไอ้นั่นปะท้องร่วงพวกนี้ปะแบบไม่ใช่แบบติดเชื้อดิ อ่ะกินไปกิน ration
โอเคหมาเดี้ยง
พี่ปั๊มความแล้วนะพลังงานตัวเองพี่เริ่มแล้วนะ บิ๊กก็ทำตัวเองไปเวท
ได้ครับ
เคลียร์ยากก่อน ประมาณนี้เดี๋ยวเราขุดจากขอบ ค่อยๆขุดขอบเป็นทางลงไป แล้วก็เวลานั้นก็ ขุดซ้ายขุดขวาเลือกทิศทางว่าจะไปทางไหนต่อ มี Zombie วะขุดที่ต้องมองที พี่เล่นทีไรชอบเล่นตัวที่มัน stamina น้อยอ่ะโคตรเหนื่อยเลยชีวิต อยู่ลำบากจัด
รอบนี้เราอัพ stamina ได้นะ
มีอัพแยกเหรอ
ใช่ครับอัพเลือดแยกแล้วก็อัพ stamina แยกได้เลย
กดตรงไหนความรู้เหรอเฮ้ยเนี่ย2 แต้มละมันอยู่หน่วยไหนอ่ะนี่ root master
ถ้าเป็น Fortitude จะเป็นอัพเลือด
อ๋อโอเคเห็นละ
ถ้าเป็น Agility จะเป็นอัพความเร็ว
Agility มันอัพนี่ Max Stamina Boost Stamina ตัว
เออ Max เออว่ะ Max Stamina
Keep Run Longer พูดผิดอีก เอ้ยแป๊บนึงนะพี่เห็นไอ้ Zombie ตัวนั้นมันมาไอ้ Zombie เผาไหม้มันใกล้พี่เกินไป ล้มละ มาซัดแม่ง เผาไหม้มันนั่นอะไรนะ Zombie เผาไหม้ แค่วิ่งเร็วปะ
น่าจะอึดปะ
ไม่นะก็เท่ากับ Zombie ตัวอื่นอ่ะเหมือนจะง่อยกว่าด้วย รู้สึกว่าจะง่อยกว่าด้วย เจอของละ โอเค ถ้าขึ้นไป Zombie จะบวกใช่ไหมงั้นพี่เต็มพร้อมละเดี๋ยวจะมีหน้าเต็มลุย ดึงวิ่ง แต่วะ ไปมาละไอเสื้อขาวมาละ มีขุด supply ยัง
อย่างบิ๊กมาเพิ่งมาถึงใกล้ๆตรง quest เอง แต่มันมี Zombie อยู่จัดการ Zombie ตรงนี้แป๊บนึง อุ้ยหิวข้าว
ตายชัวร์ ต้องรีบตีนะเดี๋ยวมันมืดถ้ามันดึกแล้ว Zombie มันจะวิ่งเร็ว
โอเคครับ
ทีนี้พี่ทำเสร็จก่อนละ ลูกธนูจะหมด เก็บไม้เพิ่มหน่อย อันนี้ขวาใช่ไหมเนี่ย
ทำไมจุดขุด quest มันอยู่ข้างถนนเลยวะเนี่ย จะขุดได้ไหมเนี่ย
แทชเชอร์ เสื้อ primitive พี่ทำได้ถึงระดับนี้แล้วอะระดับ3เดี๋ยวทำใหม่เลยเปลี่ยนเสื้อไปเรื่อย ตีข้างถนน Zombie เยอะเหรอเมื่อกี้ลืมตอบ
ใช่
ลืมถาม เยอะจัด
มันมี Zombie ตัวอ้วนตัวหนึ่งตรงนี้ด้วย
ถึงนะตัวอ้วนอะ
อ๋อเวลาเรากินน้ำเราได้ขวดเปล่าด้วย
หรอ
ใช่
โอ้นี่ไงขวดเปล่ามัน empty jar อันเก่าเลยนี่ขวดเปล่ามันตั้งแต่อัปเดตเก่าที่เขาเอาออกเลยแม่งสารพัด mod จริงตอนนี้ที่เอามา แม่ง mod ย้อนกลับ โอเค สมใส่ไป เหลือหมวก โอเคสมใส่หมวก
เฮ้ย get closer โอเคแถวนี้เหรอ
พี่ส่ง quest นะเสร็จแล้ว
โอเคครับ
ว่าแต่ level up แล้วนี่ว่าลืม up เลย เมื่อกี้พี่ level up ใช่ไหมเมื่อกี้น่าจะ level up 2เวล ลงสมอง up อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ Better Dealer เราจะไปลง Monkey อันนี้อะไรเนี่ยStone and Appear Engineer ได้รับ EXP จากการสร้างอ๋อจาก Electric Trap Kill ถ้า Electric Trap ฆ่าศัตรูได้ EXP เพิ่มขึ้นแล้วก็ไอเทม craft เร็วขึ้นในฟ้อง สามารถ craft กาวได้ถูกลงได้ดีมากเลยสาย craft อัพสมองเต็มแล้วก็เนี่ย เอาลงตรงนี้ ตอนนี้อันนี้อัพระดับ2ได้แล้ว
บิ๊กอัพดาริงเอเวนเจอร์ไปด้วย
มีใกล้อันนั้นป้า airdrop quest ใกล้ airdrop ป้าของมึงอะ เท่าพี่เลยดีกว่า200-400 เมตรไม่เอาอะมันไกลเกิน เดินไปตอนนี้น่าจะเสียอุ้ยไอ้อ้วน Zombie อ้วน
เฮ้ยได้ละเจอของแล้วแต่พี่หาทางขึ้นกัน
Zombie ไอ้อ้วนอยู่ใกล้พี่กันไหมหนีก่อน
โอ้หิวน้ำอีกแล้ว
น้ำไม่ต้องเยอะต้องแยะนะไม่หิวก่อน
กินน้ำ บิ๊กมีน้ำอยู่
เออแล้วก็อันเนี้ยด้วย mod ที่ใส่มาอาจจะได้เจอนะ mod โคตร Zombie มันเป็น mod บอส Zombie อะที่ใส่เข้ามาแล้วทำให้มัน Zombie เยอะขึ้น และยุ่งยากกับชีวิต
อ๋อพี่บุ๊คใส่มาด้วยเหรอ
ใช่บิ๊กโหลดมายังอะ
ใส่มาปะวะ
อ้าวเออ พี่ใส่มาปะเนี่ยสรุปได้ใส่ไหมเนี่ย
น่าจะไม่ใส่มามั้ง
เอ้าโอเคโอ้ไม่หนุกเลย เป็น Zombie อ่ะมันจะเป็นชื่อพิเศษเลย Zombie ชื่อพิเศษ ไอ้หลุมศพตรงนี้เดี๋ยวมาขุดแล้วกันหลังบ้านอ่ะ โอ้น่าจะใส่มามันนั่นมันเป็น challenge อ่ะ Zombie
พวก mod Zombie พวกนั้นมัน เหมือนจะไม่ค่อยอัปเดตกันแล้วอะตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
อาจจะลงเวอร์ชันนี้ไม่ได้ปะ
ใช่ครับ โอเคบิ๊กกำลังกลับไป
เฮ้ย พี่เจอแฮนด์จักรยาน เอ้ยเราเจอนี่ด้วยบิ๊กมีดอ่ะมีดเขียวบิ๊ก Sickle Harvest อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อซิเคิล
Sickle Harvest คืออะไรอ่ะ
มันคือไว้ harvest ข้าว
รอเป็นมีดนะมีด harvest ข้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยโคตรปั่นเลยมีด harvest ข้าวได้ด้วย มันไว้ harvest อะไรพืชผักเหรอตรงพื้น
น่าจะเป็นพืชผักเป็นสายปลูกข้าวอะ
อ่ะฮะประโยชน์อาจจะมีงั้นเก็บไว้นะ มันเป็น tier 2เลยนะเป็นมีด machete tier 2อ่ะ ร้านลุงบิ๊กป้นหมดยัง
น่าจะยังฟุกลองดู ของมันมีเยอะมากเลยฟุก
เคยรู้ทั้งหมด ใกล้จะขึ้นวันใหม่แล้วเดี๋ยว part นี้ใกล้จบแล้วนะพี่ส่ง quest นี้ก็น่าจะจบ part ละ เดี๋ยว part หน้าเรามาเอาชีวิตรอดต่อกันมาในวันที่3พี่บอกว่ากลัวมันยืดเหรอที่เล่นน่ะแต่พี่บอกว่ามันไอ้นั่นนี่มันพี่เข้าใจว่าเราจะได้ลงแบบต่อเนื่องเว้ยคนดูจะค่อยดูแบบต่อกันเลยอะอาจจะลงแบบอาทิตย์หนึ่งวันละคลิปไปเลย คือพี่ลงต่ออยู่แล้วไง
ได้ครับลงแบบนั้นก็ได้
ก็ตัดเร็วลงเร็วแต่ถ้าแค่เริ่มลงปุ๊บอาจจะลงแบบต่อเนื่องเลย
Hey, Jack. Well, looky here, boys.
มา เสร็จ quest ละ
We got ourselves a real live hero,
พี่เอาไป button battle แล้ว กัน
and now he wants to be paid.
มีงานไหมครับมีเคลียร์ Zombie ขุดของ อุ้ยมีเคลียร์ Zombie ในมูโซเลมอ่ะเอ็กเอาเปล่ามูโซเลมไอสุสานอ่ะแล้วเรามีอยู่สุสานอีกปะ
เออดีดีสุดสารของดี
เคลียร์ Zombie ก็เดี๋ยวรับ quest เคลียร์ Zombie เสร็จปุ๊บก็ได้บ้านเลย
Name's not important. It's a deal.
มู โซเลม
Disappoint me, and you'll find yourself on the wrong end of a rope.
รับละ ไป button bundle เฮ้ยโอเคได้ baton มาใหม่ละย่อยของเก่าเลย มา tier 2มา แล้วก็หนังสือ turret ตรงสายมาก แล้วอะไรต่อเราเสร็จ quest แล้วปะอันแรก level up ด้วยนะ สมองพี่ up stun gun ต่อ
เออมันมี Zombie จ็อกกี้อยู่ข้างหน้าบ้านด้วย
ระวังกระโดดงับหัว แคมป์ไฟ ลืมทำแคมป์ไฟว่ะโอเค งั้นวันนี้ก็จบทะเลแล้วสำหรับเกม 7 Days to Die นะครับ เดี๋ยวขึ้นต่อไปก็คือวันที่ 3 เนาะ part ที่ 3 ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะ อยากให้พี่ลองทำอะไรในเกม 7 Day นะ อันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ
ไปแล้ว Zombie มาเต็มเลย